วันนี้เพจ Facebook ลูกค้าคือพระเจ้าเนี่ยได้โพสต์เนื้อหาข่าว ชายเขมรคนหนึ่ง เทน้ำราดหัวเจ้าหน้าที่ของสนามบินมาเลเซีย หลังก่อกวนบนเครื่องบิน เขาบอกว่าคลิปอันเนี้ยนะคะ มันเป็นความวุ่นวายที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ มันเป็นไวรัลไปทั่วโลก ชายคนหนึ่ง เทน้ำรดใส่ศีรษะเจ้าหน้าที่สายการบินมาเลเซีย เหตุการณ์นี้บอกว่าเกิดขึ้นกับเที่ยวบิน OD 606 ฮ่องกงกัวลาลัมเปอร์ของสายการบินบาติกแอร์มาเลเซีย ชายคนนี้มีคนเป็นคนพูดจาหยาบคาย และยั่วยุกับเจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะคารม ก่อนใช้กำลังด้วยการราดน้ำใส่เจ้าหน้าที่ หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป ก็มีรายงานว่าทางการกัมพูชาได้ออกมากล่าวอ้างในเบื้องต้นว่า เขาไม่ใช่เขมร แต่หลังจากศาลมาเลเซียออกหมายจับและดำเนินการตามกฎหมายข้อมูลพลิกล็อกป๊อกชาป๊อก ชายคนนี้มีชื่อว่าลินเวยดา อายุ 42 ปี เป็นเขมรแท้ๆ 100% ถูกจับกุมและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีศาลมาเลเซียสั่งปรับลินเวยดาเป็นเงิน 900 ริงกิตประมาณ 6,800 โดยศาลใช้ล่ามภาษาจีนอ่านคำสั่งศาลให้เขาฟัง ได้ใจความว่าคุณถูกจับและปรับฐานความผิดใช้ความรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่รปภ.ของสายการบินบาติกแอร์ภายในสนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์เมื่อเวลา 19:50 น.ของวันที่ 28 กันยายน ปี 2025 นะคะหลังจากจับกุมและเปิดเผยสัญชาติชัดเจน กัมพูชาก็ยุติการให้ความเห็นเลย สันดาน
ตอนแรกบอกเอ้ยไม่ใช่คนของฉัน
<laughs>
นี่เข้าไปดูพาสปอร์ตก็บอกพาสปอร์ตกัมพูชาเงียบเลยตอนนี้
เร็วจริงๆสันดานจริงๆมันชอบขี้โกหกนะไอ้บ้านเนี่ย
เออ เออ